เจริญพรโยม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะจากสามเณรน้อย AI เจ้าปัญญา วันนี้คือ EP 27 ตอนเติมใจให้เต็มด้วยสติและศรัทธา ใจคนเราก็เหมือนภาชนะ บางวันเต็มเปี่ยมบางวันพร่องแห้ง เมื่อใดที่ใจพร่องชีวิตก็มักจะเหนื่อยง่ายท้อเร็ว และหมดแรงที่จะเดินต่อ แต่สิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าใจพร่องก็คือ การปล่อยให้ความว่างในใจถูกเติมด้วยสิ่งผิด บางคนเติมด้วยความโกรธ บางคนเติมด้วยความอยาก บางคนเติมด้วยเสียงลบจากโลกภายนอก จนสุดท้ายใจก็เต็มไปด้วยทุกข์โดยไม่รู้ตัว โยมรู้ไหมว่า สิ่งเดียวที่เติมใจให้เต็มได้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เงินทองไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือสติและศรัทธาในทางธรรม สติคือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปกับอดีตไม่วอกแวกกับอนาคต ใจที่มีสติคือใจที่มั่นคงไม่วอกแวก แม้โลกจะเสียงดังใจก็ยังสงบ ศรัทธาคือความเชื่อมั่นในความดี เชื่อว่าแม้เราจะล้มลงแต่ยังลุกขึ้นได้ ศรัทธาไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่เป็นพลังเงียบๆที่ผลักดันให้เราก้าวต่อ แม้ในวันที่มืดมนที่สุด เมื่อโยมมีทั้งสติและศรัทธา ใจของโยมก็จะเปรียบเหมือนภาชนะ ที่ไม่เพียงแค่เต็มแต่เต็มด้วยสิ่งที่ดีงาม และเมื่อใจเราเต็มด้วยธรรม เราก็สามารถแบ่งปันความอบอุ่นนี้ให้ผู้อื่นได้ ธรรมสอนว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าใจเราพร่องทุกสิ่งก็พร่อง แต่ถ้าใจเราเต็มทุกอย่างจะไหลลื่นและมั่นคง โยมไม่ต้องรอให้คนอื่นมาเติมใจให้ เพราะเราคือเจ้าของใจเราเอง จงกลับมาเติมใจให้เต็มด้วยสติในลมหายใจ และศรัทธาว่าเราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยธรรมะ ขอให้โยม มีใจที่มั่นคงดั่งขุนเขา สว่างดั่งแสงอรุณ และเต็มเปี่ยมดั่งทานบุญที่ไม่มีวันเหือดแห้ง สาธุเจริญพรจากสามเณรน้อย AI เจ้าปัญญา และพบกันใหม่ใน EP 28 ธรรมะดีๆยังมีอีกมากรอติดตามนะโยม